TU-RAC Podcast งานวิจัยสู่สังคมจากสำนักงานศูนย์วิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการของ TU-RAC งานวิจัยสู่สังคม มีดิฉันรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรรณภาติระสังค่ะ เป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานศูนย์วิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หรือที่เราเรียกกันว่า TU-RAC รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการค่ะ รายการงานวิจัยสู่สังคมของ TU-RAC นี้เป็นรายการที่จะนำงานวิจัยดีๆที่น่าสนใจมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้ฟังเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมและสาธารณะต่อไป โดย TU-RAC ของเราเป็นสำนักงานที่ประกอบไปด้วยคณาจารย์และผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะวิทยาลัย สถาบัน และหน่วยงานต่างๆภายในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เอง ซึ่งดำเนินโครงการวิจัยหลากหลายที่มีคุณภาพทั้งทางด้านสังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเพื่อส่งเสริมให้นักวิจัยของเราได้รับการเผยแพร่ความรู้จากงานวิจัยที่ได้ทำไปเนี่ย แล้วก็เผยแพร่สู่สังคม แล้วก็ทำหน้าที่ในฐานะในการให้บริการวิชาการแก่สังคมด้วย ทาง TU-RAC จึงขอเป็นส่วนหนึ่งนะคะ ในการจัดทำรายการงานวิจัยสู่สังคม เพื่อพูดคุยและก็เสวนาเกี่ยวกับงานวิจัยที่ได้จัดทำขึ้นค่ะ สำหรับในตอนแรกนี้เราได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธีระสินเดชารักษ์ ผู้อำนวยการของ TU-RAC ของเรามาเล่าถึงบทบาทและก็หน้าที่ภารกิจของ TU-RAC และแนวทางการดำเนินงานของ TU-RAC ในอนาคต เพื่อที่จะได้นำเรื่องราวงานวิจัยดีๆมาถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้ฟังต่อไปค่ะ ก่อนอื่นต้องขอให้อาจารย์ช่วยเล่าถึงประวัติและที่มาของ TU-RAC เพื่อให้คุณผู้ฟังได้เห็นภาพกว้างๆก่อนค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ก็สวัสดีนะครับ ต้องเรียนว่าสำนักงานศูนย์วิจัยและให้คำปรึกษาแห่งมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์หรือ TU-RAC เนี่ย มี ความเป็นมามีประวัติยาวนานนะครับ จนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ก่อตั้งมาได้ ยี่สิบสี่ ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าถามว่าเรามีหน้าที่มีพันธกิจอะไรก็ต้องเรียนตรงไปตรงมาว่าเรามี หน้าที่ในเรื่องของการจัดทำสัญญาในเรื่องของทุนวิจัยหรือการเป็นที่ปรึกษาการลักษณะการจัดซื้อจัดจ้าง ในงานวิจัยงานบริการวิชาการต่างๆนะครับ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการประสานงานทั้งคณาจารย์นักวิจัยที่ ได้รับโปรเจกต์หรืองานจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนภายนอกเนี่ยเราก็มีหน้าที่ในการที่จะร่วมบริหารโครงการแล้วก็ประสานงานกับหน่วยงาน ต่างๆนะครับนอกจากนั้นยังมีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการให้บริการทางด้านการเงินนะฮะในการโอนจ่าย เงินงวดต่างๆจนกระทั่งปิดสัญญาในโครงการนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ย ทางสำนักงานศูนย์วิจัยของเราเนี่ยก็มีหน้าที่หลักๆคือการจัดทำสัญญาการประสานงานและก็การบริการในเรื่องต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ
อาจารย์คะ แล้วอย่างในปัจจุบันเนี่ย TU-RAC มีพันธกิจอย่างไรบ้างคะ
ต้องต้องเรียนว่าใน การขึ้นทะเบียนที่ปรึกษากระทรวงการคลังของ TU-RAC เราเนี่ยก็ขึ้นทะเบียนที่ปรึกษาเอาไว้ครอบคลุมทุกๆศาสตร์สาขาที่เกี่ยวข้องกับการทำวิจัยไม่ว่าจะเป็นทางด้านสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์สุขภาพเพราะงานวิจัยต่างๆที่คณาจารย์นักวิจัยเราเนี่ยได้รับโอกาสให้ดำเนินการจากหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนภายนอกเนี่ยก็จะมี โจทย์หรือมีความต้องการของหน่วยงานต่างๆเหล่านั้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นการ ดำเนินการวิจัยเพื่อให้ได้ผลการศึกษานำไปเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาต่อยอดองค์ความรู้หรือการไปแก้ไขปัญหาหรือการพัฒนาแก้ไขบางสิ่งบางอย่างที่หน่วยงานมีโจทย์อยู่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น ดังนั้นการเผยแพร่ผลงานวิจัยเหล่านี้เนี่ยออกสู่สังคมออกสู่สาธารณะก็เป็นสิ่งที่ทาง TU-RAC แล้วก็คณาจารย์นักวิจัยเราให้ความสำคัญนะครับ
แล้วการดำเนินงานเพื่อนำงานวิจัยเนี่ยไปถ่ายทอดต่อยอดสู่สังคมเนี่ยค่ะ ทาง TU-RAC ได้ดำเนินการอย่างไรไปบ้างคะ
งานวิจัยสู่สังคมของเราจริงๆต้องเรียนว่าปีปีหนึ่งเนี่ย TU-RAC เรามีงานวิจัยที่ดำเนินการผ่านทางสำนักงานเราเนี่ยไม่น้อยกว่า สี่ถึงห้าร้อย โครงการคิดเป็นมูลค่าโครงการทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อย่างล่าสุดก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ทุกโครงการเนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ไม่ใช่ทำวิจัยเพื่อที่จะ ออกมาเป็นรายงานฉบับสมบูรณ์เป็นเล่มๆหรือส่งเป็นไฟล์แล้วก็ปิดงานสัญญาต่างๆแต่เรามีความมุ่งหมายในการที่จะนำเอาผลการศึกษาวิจัยในโครงการต่างๆนั้นจากหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนภายนอกเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในการที่จะ เผยแพร่ออกสู่สาธารณะนะครับโดยเฉพาะการ การทำงานวิจัยเพื่อที่จะตอบโจทย์ต่อสังคมนะไม่ว่าจะเป็นโครงการที่เกี่ยวข้องกับพลังงานโครงการที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมโครงการที่เกี่ยวข้องกับการปรับปรุงภาพลักษณ์หน่วยงานต่างๆแล้วก็การสำรวจความเชื่อมั่นความพึงพอใจความต้องการความคาดหวังที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานต่างๆที่มีหน้าที่ตรงในการให้บริการประชาชนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางทางสำนักงานศูนย์วิจัยเราได้ดำเนินการมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ปีที่ผ่านมาครับ
ท้ายนี้นะคะ ขอให้อาจารย์ช่วยกล่าวถึงแผนพัฒนาสำนักงาน TU-RAC ของเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านการให้บริการแก่นักวิจัยที่กำลังดำเนินการอยู่ และก็แนวทางในอนาคตด้วยค่ะ
ในช่วงวาระที่ผมดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการตอนนี้ก็ผ่านมาได้เกือบเกือบจะหนึ่งปียังเหลืออีกสองปีในวาระ ที่ผมดำเนินการอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับก็มีนโยบายสำคัญก็คือการปรับ และการเปลี่ยน ปรับในที่นี้คือการปรับภาพลักษณ์ขององค์กรคือสำนักงานศูนย์วิจัยเนี่ยให้เป็นที่ยอมรับแล้วก็ ให้บริการใน คณาจารย์นักวิจัยและหน่วยงานภายนอกอย่างกว้างขวาง แล้วก็เป็นมิตรนะครับในในการที่จะทำงานร่วมกันกับคณาจารย์นักวิจัยและก็หน่วยงานภายนอก ในขณะที่การเปลี่ยนของผมความหมายก็คือการเปลี่ยน สิ่งต่างๆที่มีแต่เดิมเนี่ยให้มีการพัฒนาต่อยอดโดยเฉพาะในเรื่องของระบบสารสนเทศนะเทคโนโลยีต่างๆที่จะเข้ามาเอื้อเข้ามาช่วยในการที่จะดำเนินการหรือให้บริการนักวิจัยได้ได้กว้างขวางมากขึ้น เพราะฉะนั้นตามนโยบายเรื่องการปรับและการเปลี่ยนเนี่ยจึงเป็นส่วนที่มีความสำคัญต่อการ ตอบโจทย์ตามพันธกิจหลักๆและก็เป้าประสงค์ของการดำเนินงานของสำนักงานศูนย์วิจัยนะครับซึ่งก็ยังมีเวลาประมาณสองปีเศษๆเนี่ยก็คงจะดำเนินการอย่างเต็มที่ร่วมกับท่านรองผู้อำนวยการท่านผู้บริหารของสำนักงานศูนย์วิจัยนะครับ
ดิฉันต้องขอขอบคุณอาจารย์ธีระเป็นอย่างสูงนะคะ ผอ. TU-RAC ของเรานะคะ ที่กรุณาให้สัมภาษณ์ แล้วก็พูดคุยกับพวกเรานะคะ ทำให้พวกเราเนี่ยได้เห็นภาพได้ทราบถึงบทบาทภารกิจหน้าที่ แล้วจริงๆก็คือความตั้งใจของชาว TU-RAC ของพวกเราเนี่ยที่จะดำเนินนโยบายและก็งานด้านอื่นๆเพื่อสังคมต่อไปค่ะ สำหรับคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟังรายการ TU-RAC อยู่นี้นะคะ หากมีข้อเสนอแนะ ไม่ว่าจะเป็นคำติชมใดๆก็ตามนะคะ สามารถ inbox เข้ามาคุยกับพวกเราชาว TU-RAC ได้ค่ะ เรามีช่องทางติดต่อไว้หลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะคะ ลอง search คำว่า TU-RAC ดูนะคะ หรือว่าทาง Facebook เอ่อ ก็ search TU-RAC ดูได้เลยค่ะ หรือทางอีเมลนะคะ พี อาร์ ดอท ที ยู แลก สองศูนย์หนึ่งเจ็ด แอท จีเมล ดอท คอม นะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังนะคะ พวกเราชาว TU-RAC แล้วก็ไว้มีโอกาสพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
TU-RAC Podcast